นะคะมันก็จะเป็นลานจอดรถนะคะอยู่เกาะกลางเลยนะคะแล้วก็จะมีถนนนี้ก็เป็นทางเท้า ตรงนั้นก็จะเป็นทางรถเล็กๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวแถวซาดังเนาะ แต่ทีนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าตึกข้างหน้านี่มันสวยแล้วเตะตาเรานะ นะคะเดี๋ยวเล็กจะให้มาดูว่าอะไรคือเตะตาวันนี้
ที่จอดรถ
ค่ะอันนี้เป็นทางผ่านที่เราจะกลับบ้านเนาะตรงนี้คือลานจอดรถนะคะอยู่เกาะกลางเลย ทางขวาไอ้ขวาทางซ้ายและขวาของเราเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นตึกเออแล้วก็มีทางเดิน
ทางเดินเดินแล้วก็ข้างๆก็จะมีตึก แล้วมองไปข้างหน้าตรงนู้นตึกนู้นตึกนู้นสวยมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ โอ้ ตึกนู้นข้างบนนี่มีฮอลงนะมีฮอลง
มีฮอลงแล้วข้างหลังก็จะมีภูเขาสวยมากเลย
แต่ แล้วก็ไอ้เกาะกลางลานจอดรถนี่นะมันไม่ใช่เป็นของเอกชนนะคะเป็นของรัฐบาลแล้วก็เสียค่าจอดน้อยด้วยนะคะแล้วก็เดินเป็นความยาวนะคะ อ่านะคะความยาวที่เขาเขียนป้ายไว้นะคะเกือบสองกิโลค่ะ นะคะมันก็จะเป็นลานจอดรถนะคะอยู่เกาะกลางเลยนะคะแล้วก็จะมีถนนนี้ก็เป็นทางเท้า ตรงนั้นก็จะเป็นทางรถเล็กๆนะคะซ้ายขวาก็จะเป็นที่อยู่อาศัยรวมถึงออฟฟิศอ่ะตรงนี้เป็นเกาะกลางเลยอ่ะ ความยาวที่เขาเขียนป้ายไว้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเกือบสองกิโลอ่ะเมื่อกี้ ค่ะพอมีลานจอดรถใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือหลายในเกาหลีเนี่ย
นี่สะดวกมากเลยอ่ะดูดีมากเลย
มีไอ้นี่ค่ะมีรถ ใช่เป็นรถที่เสียบแบตเตอรี่นะคะไม่ได้ใช้น้ำมันค่ะเห็นไหมมาจอดไว้แล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
โอ้สะดวกมากมากเลยเกาหลี
สะดวกมาก แล้วก็ยาวมากน่าทึ่งมาก เห็นไหมคะพอเข้ามาตรงเกาะกลางนะคะมันก็จะมีศาลาให้นั่งรอแล้วก็ที่จอดจักรยานเนาะ แล้วก็รถจะจอดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นบล็อกบล็อกนะคะคนไหนที่จะจอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าจอดชั่วคราวนะคะจะมีหมดเลยแต่ว่าเสียค่าจอดค่ะแต่ว่าเป็นของรัฐบาลนะคะไม่ใช่ของเอกชน นี่คะมันสวยมากแล้วมันดูดี นะลานจอดรถตรงเกาะกลางค่ะ เห็นไหมคะเห็นน้องเดินไปนู่นน่ะที่ลานจอดรถคือมันสวยมากแล้วมันดูดี นะคะแล้วมันก็มีที่นั่งรอนะห้ามดูดบุหรี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นจุดที่ห้ามดูดบุหรี่ ใช่ค่ะทำนานแล้วก็ห้ามทิ้งขยะเห็นไหมคะห้ามดูดบุหรี่อย่างเด็ดขาดเสียค่าปงค่าปรับด้วย
ไม่มีไม่มีถังขยะให้ทิ้งเลยนะ
อืมนี่ค่ะ เห็นไหมคะแล้วก็ตรงเกาะกลางนะคะนอกเหนือจากที่มีลานจอดรถนะคะทางด้านทางขวามือเนี่ยก็จะมีไอ้เขาเรียกว่า smoking area นะคะตรงเกาะกลางก็จะมีต้นไม้ทำได้สวยค่ะความยาวเกือบสองกิโลนะคะ นะน้องเขาแซวบอกว่านะคะ ไอ้ดูดบุหรี่ตรงใกล้ๆนี้ก็มีต้นสนเนาะ มันจะได้ฟอกอากาศนะคะเราก็จะเดินไปนู่นไปถึงทางรถไฟค่ะ นะคะเป็นทางที่เรามาไอ้นี่พอดีมาออฟฟิศเรานะคะ สวยค่ะมันดูดีมากข้างหน้านี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอนะคะเป็นสำนักงานเขตอะเล็กๆนะคะเป็นออฟฟิศเล็กๆที่ให้ประชาชนติดต่อได้ง่ายนะคะ อยู่ใกล้ๆนะ โอ้ดูดีมากเลยค่ะพอเรามานะคะเดินเกาะกลางยาวมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะไปสถานีรถไฟค่ะ มันก็น่าสนใจทีเดียว เห็นไหมคะยิ่งเดินมาก็ยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งไกลไปเรื่อยๆนะคะพอดีเราก็จะมาถึงสถานีรถไฟละ นะคะหวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินไปกับเรานะคะในการเดินเที่ยวนะคะเดินในทางกลับบ้านของเรานะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ